สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะ ใครที่กำลังสนใจบ้านทำเลดีบ้านสวย เป็นทาวน์โฮมสองชั้นค่ะ อยู่ที่มีนบุรี ถนนหทัยราษฎร์ ซอยหทัยราษฎร์ ยี่สิบสาม ค่ะ เชิญชมได้ค่ะ Let's go ตรงนี้เลยค่ะ เป็นห้องจอดรถค่ะ แล้วก็เป็นลานสบายๆ พื้นที่หน้ากว้าง ห้า เมตร ยาวทั้งหมด สิบแปด เมตรค่ะ ความลึกของบ้าน สิบแปด เมตรค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูห้อง ห้องโถงค่ะ ห้องโถงนั้นนะคะ ห้องนี้เป็นห้องรับแขก ตรงนี้เราอาจจะติดตั้งทีวีได้